ปลา Tetra ที่หาได้แค่แหล่งเดียวในโลก มันจะ rare ขนาดไหน มันจะเทพยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับโหลปลา Channel ช่องที่เต็มไปด้วยความรู้เกี่ยวกับปลาจากทั่วทุกมุมโลก
ใช่ครับ
ฟังดูทั่วทุกมุมโลกมันก็ดูแบบเยอะๆใช่ไหม
<chuckles>
วันนี้เราก็เลยจะมาจากแค่มุมเดียวของโลก
เรียกว่าจุดจุดเดียวของโลก <chuckles>
โลกกลมๆหนึ่งใบ มีอยู่จุดเดียวเท่านั้นบนโลกใบนี้ที่มีไอ้ปลาบ้าตัวนี้
<chuckles>
<laughs> มันคืออะไรครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปลาที่ชื่อว่า
อืม อืม
Amapa Tetra
ชื่อแม่งประหลาดมากอามาผ้าเตตรา
<chuckles> เตต้าอ่ะสงสัยใช่ไหมครับ
อามาผ้าเหมือนอาม่าอ่ะมันคืออะไร อาอามาอามาผ้า
<chuckles>
โอเค
โอเค โอเค พอเป็นเหมือนอาม่าอย่างเงี้ย
เออ
นึกถึงปลาประเทศอะไรก่อน
แม่งกูนึกว่ามาจากจีนเลยอาม่า ไม่ใช่ละไม่ใช่อืม
<chuckles> ไม่ใช่ ก็ขึ้นชื่อว่าเตต้าก็ต้องมาจากประเทศอเมริกาใต้โอเค
ครับ อเมริกาใต้ไหม โอเค
มาจากลุ่มน้ำอเมซอน แต่ความพิเศษของมันคือ
ครับ อืม
ปลาชนิดนี้จับจากจุดจุดเดียว
อืม
ในแม่น้ำในอเมซอน
โว้ว
นั่นก็คือแม่น้ำอามาพาเอนซิตเออไม่ใช่ชื่ออามาพาอ่าแม่น้ำอามาพา
โอเค โอเค ขยายความก่อนนิดนึงนะ เรานึกภาพอย่างนี้ อเมริกาใต้อะมันก็มันก็กว้างพอๆกับอเมริกาฮะ
อ่า
นึกออกไหมฝั่งตะวันตกถึงฝั่ง่
ใช
ตะวันออก ไอ้แม่น้ำอเมซอนเนี่ยแม่งไหลตั้งแต่ฝั่งเปรูฝั่งตะวันตก ยาวมาจนกระทั่งลงฝั่งตะวันออก หลายพันกิโล แต่ในคำว่าหลายพันกิโลเนี่ยไอ้ปลาน้อยเนี่ยมันอยู่แค่จุดเดียว แล้วก็อยู่ในแม่น้ำที่มันเป็นแม่น้ำสาย
จุดเดียวเท่านั้น สายเดียวใช่ครับเป็นสายย่อยใช่ครับ
สายย่อย ของอเมซอนด้วยอ่า
คือก็ตามชื่อเลยคือปลาตัวนี้มันจับมาจากแม่น้ำอามาพาเราก็เลยแบบตั้งชื่อง่ายๆเลยว่าอามาพาเอนซิตก็คือปลาที่ถูกจับมาจากแม่น้ำ
ครับ อืม ครับ อืม จากแหล่งนี้เลย
อามาพาโดยเฉพาะ
โอเคครับ
แม่น้ำนี้ครับมันก็อยู่ในประเทศบราซิลนั่นแหละ
อือหือ
แต่ว่ามันอาจจะมีจุดจับที่แบบว่าจำเพาะมากๆ
อืม
ก็คือปลาตัวเนี้ยเจอแต่จุดเนี้ยอย่างเดียวเลยครับผม
อืม อือหือ เรากำลังพูดถึงปลาเตต้าปลาตัวแค่นี้
นึกถึงคาร์ดินัล <chuckles>
<laughs> ใน ในแบบเออตัวเท่าคาร์ดินัลจากแม่น้ำแบบยาวเป็นพันๆกิโลไม่ไปเจอ่ได้ไง
ใช
คือไอตอนเจอเนี่ยไม่รู้ล่ะ แต่ประเด็นก็คือต่อให้เจอแล้ว
อืม
การที่จะมีไอปลาตัวเนี้ยมาว่ายอยู่ในตู้คุณเนี่ย คือมันต้องรอจากที่เนี่ยที่เดียว
ทีเดียวเท่านั้น <chuckles>
อ่านะครับ อ่ะ หน้าตามันเป็นยังไง มันมีความน่ารักยังไงบ้าง
อ่า เอา
อืม
เล่าประสบการณ์ก่อนดีกว่า
ครับ
ณครั้งแรกที่ผมนำเข้ามา
อือหือ
ปลาตัวเนี้ยมันดันไปคล้ายคลึงกับปลาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโกลาโกลายเตต้า
อืม โกลายเตต้า อ่า
คือหน้าตามันคล้ายกันมากเพียงแต่ว่าตัวเนี้ย
ครับ อืม
มีคลิปดำเพิ่มขึ้นมานิดนึง
<laughs> คนจับแม่งก็ช่างดู
<chuckles>
เออ
เขาแต่แต่ก็มันคือความต่างที่ชัดเจน
อ่าฮะโอเค
ดังนั้นน่ะเริ่มแรกอ่ะคนก็มักจะแบบอืมปลาอะไรนะทำไมมันแพงจังเลยแต่ด้วยความที่มันเขาเรียกอะไร
อ่าฮะ ครับ
body มันจะป้อมกว่า
อืม อ่าฮะ
หนากว่านิดนึง
ครับ
และมีเส้นน้ำเงินอ่าสีแดง
อืม
อยู่กลางตัว
อืม
มีสีดำกึ๊กนิดนึง
โอเค
อันนี้คือความน่ารักของปลาชนิดนี้
เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับคนที่ต้องการความ unique ความ rare ในตู้ของเราที่มีหลากหลายสปีชีส์มีไอ้นี่ปนอยู่
มา ใช่
ควรจะเลี้ยงเป็นฝูงไหมเออ
เตต้า
อ่า
หกถึงสิบตัวกำลังสวย
อืมกูไม่กล้าถามราคาเลย
<laughs> ไม่สูงไม่สูง
<laughs> อ่าโอเคอ่าหกถึงสิบตัวกำลังสวยนิสัยเป็นยังไงบ้างก้าวร้าวไหม
ตัวนี้ไม่สูง อ่า นิสัยไม่ก้าวร้าวนิสัยน่ารักนิสัยเหมือนคาร์ดินัลเลี้ยงคาร์ดินัลเป็นยังไงชนิดนี้เหมือนกัน
ครับ อืม อ่ะ แล้วเวลาลงปนกับคาร์ดินามันจะดูออกไหมเนี่ยออกสิ
โอ้ ออกสีต่างกันชัดเจน
<laughs> ถามแม่งโคตรบ้านเลย
<laughs> สีต่างกันชัดเจน
<laughs> สีต่างกันชัดเจน
อ่ะอย่างเงี้ยต้องเลี้ยงแล้วแหละ
เอาไว้ตัดเลี่ยน
เออพี่หนุ่มต้องลองเลี้ยงแล้วแหละ
เออ สักเท่าไหร่ดีสองลังอะไรเงี้ยชิปหายแล้วไม่ใช่อ่า
ถ้าตู้เจ็ดจุดสองก็สักลังก่อนก็ได้
จ้ะ
ประมาณสักพันตัวอย่างเงี้ยอ่ะ
<laughs> กลับเข้าเรื่องดีกว่าหาเรื่องเสียตังค์ตลอดเลยแยกตัวผู้ตัวเมียไหมหรือว่ามันดูเหมือนเหมือนกันหมด
<laughs> โอเค เอาจริงๆอ่ะ Tetra แยกผู้เมียยาก
อ่าครับ
เพียงแต่ว่าด้วยไซส์ที่เขาโตเต็มที่อะครับชนิดเนี้ยก็ประมาณสักสองสามเซนเหมือนกัน
อืม ครับ
คือเวลาเขาโตเต็มที่อะตัวเมียเขาจะมีลักษณะที่ หนากว่า
อือหือ
ท้องจะอูมกว่าตัวผู้ก็จะเพรียวยาวกว่า
อืม ครับครับ
แต่ก็ดูค่อนข้างยาก
อ่าอ่าก็เหมาะกับเป็นปลาที่เขาเรียกปลาปลาตัดฝูงปลาตัดเลี่ยนอ่าก็คือแบบ
อืม อ่าใช่อ่าใช่
เราอาจจะมีคาร์ดินัลเป็น background แล้วเราก็มีอันเนี้ยแบบโดดเด่นขึ้นมาสี่ห้าตัว
ครับผม ใช่
อะไรอย่างนี้นะครับ
สักสิบตัวอย่างเงี้ยแบบว่าจะว่ายอยู่กลางน้ำเนี่ยสวยครับ
โอเคเลยเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง
อืมอยู่ในตู้แม่น้ำยิ่งสวย
Tetra ที่มีทั้งความสวยในตัว มีทั้งความ rare ในตัว
ใช่
ก็ต้องมีอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ได้
<laughs> ต้องมี <laughs> โอเค
โอเคอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามปลาแปลกๆ จากพวกเราได้เรื่อยๆเลยนะครับ กับทางโหลปลาชาแนลอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ